สวัสดีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นคลิปของคนวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นใยหรือไม่ ก็คงต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทาง รวมไปถึงนะครับหลายๆคนอาจจะต้องหมดเปลืองกับในเรื่องของรถเรื่องของบ้านเรื่องของญาติผู้ใหญ่ภายในครอบครัว เช่นในเรื่องของการเจ็บป่วยอะไรของญาติผู้ใหญ่บุพการีไหมจะต้องสิ้นเปลืองเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับในเรื่องของหยุกยานะครับรวมไปถึงในเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้านต่างๆนะครับที่อาจจะต้องมีเหตุมี เรื่องมีราวที่จะต้องทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองและหลายๆคนอาจจะมีกลิ่นไอในเรื่องของการถอยรถคันใหม่หรือมองในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นเหตุและเป็นผลในทางหลักโหราศาสตร์แต่ก็คงต้องขอบอกว่าในตรงส่วนของดวงดาวนะครับมันมีกลิ่นไอบางกลิ่นไอที่ซออาจจะไม่ชอบใจนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะมองหาบ้านหลังใหม่นะบ้านหลังใหม่หรือรถคันใหม่ก็ดูดีๆนะครับว่าเอ้ยรีวิวมันโอเคไหมโครงการนี้รถรุ่นนี้นะครับมันมีรีวิวอะไรที่ดูน่าสนใจไหมส่วนญาติผู้ใหญ่หรือบุพการีนะครับก็ต้องบอกว่า เอาล่ะมันถึงจะมีกลิ่นไอบางกลิ่นไอนะครับที่อาจจะต้องเป็นกังวลใจนะครับก็อ่ะก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับส่วนในดวงดาวนะครับที่เป็นคุณนะครับอาจจะดูเล็กน้อยเกินไปจนมองไม่เห็นเลยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤศจิกายน นะครับไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะครับมันก็บอกแล้วนะฮะว่ามันหมดเปลือง หมดเปลืองแล้วถามว่าได้มาไหม ได้อยู่นะครับในเรื่องของเงินทองคาดหวังอะไรในเรื่องเงินทองได้ไหมคาดหวังได้ครับแต่ต้องมองในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอ่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี่โอ้โหรายจ่ายมาอย่างเดียวเลยรายรับไม่ค่อยเข้านะครับส่วนมนุษย์เงินเดือนก็อาจจะไม่รู้สึกแต่สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับก็อาจจะรู้สึกนะครับว่าเอ้ยรายรับอะไรที่จะเข้ากระเป๋ามามันไม่เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ไม่มาอย่างที่ต้องการนะครับ แต่พอทีรายจ่ายนี่โอ้โหมาแล้วก็ตึมตึมตึมนะฮะ พอคล้อยกลางเดือนไปแล้วนะครับทิศทางของรายรับนั้นจะดีขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านส่วนในเรื่องของการงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็คงเน้นไปในเรื่องของความใจร้อน นะครับเพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยซอบอกเลยนะทั้งเดือน ทั้งเดือนเลยนะฮะใจร้อนใจร้อนได้โล่จริงๆนะฮะฉะนั้น มันฟาดงวงฟาดงาไปในมิติต่างๆไม่ว่าการขับรถขับราบนท้องถนนนะครับหรือการใช้ชีวิตประจำวันนะครับในเรื่องของความรักคู่ครองหรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานนะครับซึ่งอาจจะเน้นหนักไปในเรื่องของการทำงานว่ามีความใจร้อนหรือไม่นะครับแต่ผลดีมันคืออะไรฮะความกระตือรือร้นครับนะความกระตือรือร้นของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะมีกลิ่นไอที่ดีนะครับว่าเอ้ยมันมีกลิ่นไอของความกระตือรือร้นนู่นนี่นั่นแต่มันก็บ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยด้วยเช่นกันนะเพราะว่าเรากระตือรือร้นและเราทำตั้งใจทำงานและเราอยากให้ผลงานออกมาดีมันก็เลยทำให้เราต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องเครียดต้อง ขนขวายต้องอะไรกับในเรื่องของการงานค่อนข้างมากฉะนั้นในเรื่องของการงานนะครับ ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์ไม่เจออุบัติเหตุตกงานแบบเฉียบพลันซ้อไม่กลัว นะครับถ้าไม่เกิดในปัญหาการทำงานที่อยู่กับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายซ้อไม่กลัวนะฮะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ฝากคนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆท่านนะครับว่าเอ้ยดาวการงานเนี่ยมันมีกลิ่นไอที่ดีนะครับว่ามันจะได้รับกลิ่นไอจากผู้หลักผู้ใหญ่กลิ่นไอแห่งความเติบโตนะครับกลิ่นไอแห่งความกระตือรือร้นกลิ่นไอแห่งความสนใจในเรื่องของการงานแต่ข้อเสียก็คือความใจร้อน นะครับแล้วก็ใครที่ทำงานกับในอุปกรณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงนะเช่นเจียเจาะพับตัดต่างๆหรือเครื่องบดนะฮะก็คงต้องระมัดระวังหรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ควรต้องระมัดระวังนะครับเอาไว้ให้มากส่วนในเรื่องของความรักความใคร่คนที่เกิดวันอาทิตย์ซ้อยังไม่เห็นอะไรที่เป็นคุณมากมายนักนะฮะซ้อยังไม่เห็นอะไรที่เป็นคุณมากมายนักแต่มันมีกลิ่นไอของความรักที่ กลุ่นกลุ่นขึ้นมาอยู่นะฮะมีความรักกลุ่นกลุ่นมีกลิ่นไอของความกลุ่นในเรื่องของความรักขึ้นมาอยู่แต่มัน มันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะฮะฉะนั้นโอกาสในการปรับจูนในเรื่องของความรักความใคร่หรือการปรับความเข้าใจก็จะอยู่ในระดับหนึ่งฉะนั้นซ้อถือว่าความรักในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ได้ไม่เสียขอให้โชคดี